นะพี่น้องเช้านี้อากาศก็บ่ปานใดเนาะพอดีพอดีบ่เย็นจัดปานใด เฮาก็สิมามัด ข้าวครับเอ้ย มามัดข้าวเบิ่งดูว่าสิมัดได้บ่ ใส่ถุงมือครับอย่ามือแตก มือแห้งบางอยู่ เออ มาหลายอย่าหาครับเอ้ยมาเบิ่งเลย เบิ่งดู พอแหล่เป็นจังได ไหนเนาะเนาะ ลืมสูตรเลยครับเอ้ย วิธีเนาะ วิธี ลืมสูตรแล้วนะ บ่ได้มา 20 กว่าปีครับเอ้ย สูตรคนไหน โอ้คืออยู่ตัวล่ะ นี่ครับพอแหละ เพราะว่าเขาเครื่องดอกบ่ต้องมัดแหน่มันได้ก็ได้เขาเครื่อง ใส่เครื่องเตียวครับ มาแรงแหกหมาเนาะหมอกแห้งครับเว้ย อากาศหนาวเย็นเป็นหวัดเลยไหม2-3 มื้อ อากาศแห้งคัก อากาศแห้งคัก โอ้ถุงมือบ่ได้เขาได้เลยมันจะกิ่วไปนำเลย หมุนไปแล้วมันสิ <laughs> วิดไปนำครับเว้ย เออเบิกบ่เนาะไปเนาะ บ่หลายดอกครับประมาณให้ประมาณนัก ประมาณ100 กว่าปอนด์นี่ละมั้ง ประมาณ100ครับ ให้แรก เกี่ยวไว้ให้เอาไปให้งัวกินหญ้านะเอ้ยให้กินเฟือง กินเฟืองเลย แล้วเอางัวมาลามให้นี่เนาะ ได้กินผักกระแยงโอ้ หอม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  คือเป็นไร ขอเฮ็ดไปเรื่อยๆครับเว้ย ฟัง แล้วก็แล้วอยู่แล้วล่ะ ยามมื้อเช้าอากาศดีครับสดชื่น บ่มีมลพิษโอ้ย ออกจากสวนยางมาก็ใส่นี่เลยครับเอ้ย กรีดยางก็เอาเด้อกรีดยางก็เสร็จเป็นสองกะครับสองกะ คืออยู่ตัวนี่ ข้าวใหม่แล้วเฮ้ย ข้าวใหม่ โอ้ย หอม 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 โอ้ย มือบ่ได้การ คิ้วไปนำมาเลย คิ้วถุงมือไปนำครับเว้ย บ่ใส่มือมันสิแตกเลย เขาโลดเลย อ้วก สำหรับเช้านี้ มัดข้าวเนาะพี่น้องเนาะ กะแล้วพอดี พอดีเช้านี้บ่มีแดด อากาศก็พอดีครับเว้ย หนาวก็บ่หนาว น้ำค้างก็บ่ปานใด นี่ก็เฮ็ดประมาณนี้แหละครับ เฮ็ดประมาณแล้วนะครับ นี่ โอ้ มือ บ่ได้ถุงมือแย่เลยครับเอ้ย เดินก็ต้องดึงเนาะ อุ้ย นี่ครับ เนี่ย เรียบร้อยแล้ว นี่ผลงานนะครับ
Okay. Yeah.
ประมาณ 100 กว่าแล้วมั้ง ฮอดบ่นี่ บ่ได้นับ บ่ได้นับเลย บ่ได้นับ เดี๋ยวประมาณนี้จักสิ้นเดือนครับ สิ้นเดือนจะสิเกี่ยวทางพุ้น จะสิเกี่ยวทางพุ้นนะครับ แพนให้เบิ่ง สิเกี่ยวครับ ประมาณสิ้นเดือนมันละ อันนี้เกี่ยวชิมลางเบิ่งอะนะ สิเอาไว้หม่องล่ามงัวพร้อมครับเอ้ย กับสิเอาเฟืองไว้ให้งัวกินเนาะ ก็เลยมาชิมลางเบิ่งกัน ว่าเป็นไดมันโอเคบ่ อันนั้นโอเคอยู่ครับเอ้ย สำหรับท้ายคลิปนี้ครับ สำหรับการมามัดข้าว เป็นมื้อแรก ครั้งแรกในรอบเกือบ 20 ปีเนาะ เป็นจั่งใดก็ที่จะเห็นล่ะครับเอ้ย สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอมีหยังหลายครับ ขอฝากช่องศักดิ์ดี้ channel เอ้ย นอนนาศักดิ์ดี้ channel ว่าผิดบ่ถูกเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ ส่วนท้ายคลิปนี้ก็มีหยังหลาย ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม